งามกว่าเก่าอยู่แม่
แล้วก็มีจื่อบ่ได้
บ่อยากเบิ่ง
ไปตลาด ไปตลาด
อยากเบิ่ง อยากเบิ่งอีแม่ อยากเบิ่งอีแม่ ลาวเห็นน้อง ลาวบ่ได้เห็นแต่โดนแล้ว
แม่
แล้วเบิ่งอีแหวนแม่
มี
ฮะ ยังบ่ส่ำอีแม่
เอาอีแม่
แหวน เอาให้อีแม่เบิ่งดูแหวน
อีแหวนก็บ่คือเก่าเนาะ มาแต่ปี
บ่คือเก่าบ่ป้า งามขึ้นกว่าเก่าหรือว่าเป็นได
เก่าแล้วแหละ
นายผมก็บ่ขาวดอก
ตากแดดแล้วมัน
บ่ขาวก็งามกว่าเฮานั่นแหละ
มาอีกแล้วคนหนึ่ง สบายดี
แม่ แหวนงามกว่าเก่าแม่
เพิ่นงามกว่าเก่า
มาติดให้แม่บัดนี้
ขาวลีหล่อ
อ้วนขึ้นแน่
บ่ได้ไป
ว่าสิไปอยู่หัก
ชื่อพลอยบ่มีหดพลอยปัด
มีเรื่องที่มาบอก
ก็สิไปอยู่
แม่เขาโสดเด้อ
เอาแหละ
พอก็ถือ
สบายดีทุกคน หลังจากที่เมื่อวานนี้เฮาไปฮับเอาอันแม่สาวขาวแล้วก็เอื้อยลาวมาแต่กรุงเทพฯ มื้อนี้ก็คืออย่างที่สาวแปรสัญญาไว้ บ่แม่นสัญญา ตกลงไว้เมื่อวานนี้ว่าสิไปกินแกงหน่อไม้ทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปกินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อยู่เฮือนเขาพู้นแหละ มื้อนี้ทีมงานมาเฮือนเฮา บัดนี้เฮาไปเฮือนทีมงานทุกคน <laughs> เขาน้องๆเขามาเอิ้นเอาไปกินแกงหน่อไม้ ก่อนอื่นแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกคนเนาะ ที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด 3 ปี พี่น้องบอกว่าเฮาน่ะคิดว่า 5 ปีนะ มันแล้วว่า 3 ปีบ่ทุกคน คือเฮาเข้าใจผิดแต่ เอ้ย เฮ็ดช่องมาจักปีเขา
สาม
เฮาน่ะเข้าใจผิดว่าห้า ของแนวมาปี 2018 ผู้ใดไล่ผิด แต่ปี 2019 บ่ บ่แปล เฮามาปีใดวะ 2019 บ่หรือ 2018 หักในโทรศัพท์นะมันว่า 2018
2018 กันเนอะ
2018 18 ตอนนี้ 18 19 20 21 22 ก็ 5 ปีแม่นบ่ พี่น้อง FC ว่า 3 ปี
9 20 21 22
เฮิงแล้ว
เออ 5 ปีแต่เฮิงแล้วทุกคน แต่ว่าในยูทูบนะมันบอกว่าอัน 3 ปีที่แล้ว แท้ๆเฮาลงคลิปคือว่าแต่เฮิงแล้ว เดี๋ยวไปถามบ่เกาะ เกาะ เกาะ โอ้ 2019 ก็เข้า 4 ปี เออ ปี 2019 ทุกคนเข้า 4 ปี เข้า 4 ปีแล้ว เอาเครื่องนั้นคือขี่รถไปซะ เอาไปเอาหยัง
ไปย่างไป
ไปย่างไปทุกคน
มา มา มันแดด เจ้าสิดูย่างมาบ่
เออ ให้เขามาส่งค่ะมา
สบายดี
บ่มาทางนี้ เออ
สบายดียามบ่าย ยามเที่ยง เขาเจ้าเอาไปกินนาทีมา
บ่ทุกคน อันนั้น แต่ก่อนเฮาไปกินเฮือนเขา เอ้ย เขามากินเฮือนเฮา เฮาไปกินเฮือนเขาทุกคน ถ้าไปเบิ่งเนาะบรรยากาศ
แลกเปลี่ยนกัน
ตื่นเต้นพี่น้อง แม่ แม่ไปกินแกงหน่อไม้
แม่ ไปเด้อ
ไป
แปะห้อง
นี่เมียเราบอกไปทุกคน
เราว่าสิไปอยู่
เอ้าเออเราดูมันสิเอิ้นเอาเหรอ
บ่ว่าสิ
โอ้ทุกคนเฮือนเฮาน่ะอยู่พุ่นเด้พุ่นแนมเห็นบ่เฮือนบ่ก่อนนะสนได้หนึ่งความไกลจากเฮือนเฮาไปหาเฮือนเขาหนองขาวหรือเฮือนคาสลอยนะอยู่พี่ฮอดบ่จักฮอดบ่จักเกือบฮอดบ่จักกิโลหนึ่งบ่ฮอดเนาะไปเนาะเกือบฮอด บ่ได้ไกลปานใด
เพื่อนพี่น้องมาหลายคนเด้เหือแบบคือย้ายๆกันเฮ็ดแบบนี้ 10 นาที
ก็บ่ได้ไกลปานใด500 เมตร 600 700เขาว่าคันอยากฮู้ว่าไกลหรือไกลนะให้ย่างที่ว่าให้ย่างตามหยวบเฮาเด้หยวบเฮาแบบนี้
เดี๋ยวพังไปใหญ่กันไปจะเป็นน้ำกัน
เนาะมันทดสอบบ่ได้นะไปเนาะ เอามันทดสอบหยวบได้นะสิค่ะ คนคือหลายแต่ว่าเบิ่งนี่ กำลังตุ่มโฮมกัน คนอันน่ะถ้าอยากบอกว่าพี่น้องเมนูแกงหน่อไม้นี่เป็นเมนูโปรดของผู้หญิงอยู่บ้านเฮานี่แหละพี่น้องว่าแต่เฮ็ดงานอยู่ไกลนะเมนูแรกจะคือทอดก็คือแกงหน่อไม้
วางหนาวมา
เอาอิ่มแล้วคือบ่มีผักค่ะ
บ่มี
จะได้เฮาก็เก็บผักมานำเด้กินแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มเลยเด้
เบิดแห้งมา อิ่มแล้ว
เบิดลิ้นนี่
บ่ได้หมดยังหลายไปตักมาใหม่
กินแล้วค่ะ
นั่ง
ยังเฮากำลังกิน
อีแม่กับป้าสู้เนาะสิมาบ่มา
จับเห็นจับบางเหียง
ว่าหยอกซื่อเด้ว่าหยอกซื่อเด้ว่าหมอหน่อย
มาเบิดเลยของตัวเอง
เอาป้าแอกับป้าสู้มานำหลังไหน
เออตั้งก่อนตั้งก่อน
เอาบ่ให้ละมาง่ายเลย
กินก่อนนะกินลง
กินก่อนก็เบิดก่อน
มาเด้อทุกคน
กินก่อนก็ก่อนตักไว้อีก
แกงหน่อไม้แบบหน่อไม้สดๆหน่อไม้ขาวๆเนี่ยมันสิบ่ขม
พอแล้วมันบูด้วย
มันสิบูด
เอาใส่ถ้วย
อันนี้ถ้วยไม้ถ้วยไม้
ถ้วยไม้
ถ้วยไม้บ่บูดดอก
ยันบ่
อีแว่นเป็นบ่ตักอีขาวเป็นบ่เอาไป
อ่ะลุย
ดึงไม่อีกกระโตกนะ
น้ำแกง แล้วมันก็ตั้งนี้อยู่ในผมน้ำหมาก
สูตรไปสูตรไป
เขาก็หาย
เดี๋ยว
ผู้ได้กินปลาเนาะคน
ว่าปลาสดมึงแกยัง
แกงลายลาย
จากตัดนั่นแหละ
เป็นแม่เป็น
บ่ได้จังปลาสดเลย
มาทุกคนกินแกง
อันนี้เขาบอกว่าสดมันหมายให้มันตัดลงอีกผม
แซ่บอยู่จังผม
ฮะมันจะออกเค็ม
เค็มๆเลย
เค็มๆมันเช้าหอมมันเช้าแซ่บ
เคยเห็นอยู่คนตกเตียง
จะเห็นอยู่มี
อยากเห็น
เดี๋ยวบ่อยากตกเลยยอม
ให้ข้าวตกก็ได้
เขาบ่ตก
ข้าวแบบบางอย่างจะในกระตกแทนอันนี้
เมื่อนี้มากินข้าวเยื่อนเขา
แกงหน่อไม้อยู่พี่ก็อยู่บ้านอยู่คนก็อยู่พี่เลยแซ่บ นี่อยู่พี่แม่ค้าป้านาก็ยังแม่ขายยังได้ขายดีอยู่
ไม่กินก็ได้มัน
เป็นหน่อไม้ดองบ่
ดอกบ่ดองมันก็บ่คือว่า
บ้านเฮาน่ะมันสดเนาะ
ลูกยาเฮ็ดมาไว้ตรงไหนแล้ว
ยังหงเหี่ยไว้
อึดว่าเดี๋ยวนี้นะ
หน้าก่อนมาใหม่กัน
หน้าเฮ็ดกันมาอย่างไร
เหี่ยไว้ประจึงนึกไปแล้วมึงเลือกไว้
เบิ่งแห่จบที่เขานี่ จบที่เขา
ยกกระจกทางกลาง
ผู้บ่าวในอันช่อง YouTube เฮาอ่ะจะแว้นขายอันกาแฟอยู่หานใดสิไปซื้อ
อย่ามาอุดหนุน
เป็นอยู่แถวนั้นบ่
มันบ่หยอกซื่อๆเด้อทุกคน
เป็นบ่ได้อยู่แถวนั้น
บ่ก็บอกว่า ห่านกาแฟในสายไหมนะมันมีจังมันจักห่านจักสิแวะห่านใด เพื่อแวะทั่วเบิดเบิดเงินน่ะ
ทั่วเบิดแถวนั้น
เพื่อจะมาพ้อห่าน
มือละหารมือละหาร
แต่ไปเอ้าบ่
ตายเลย เอมี่แม่ก็ไปเอ้าบ่มีสแวตโอ้ชื่อลองชื่อให้มันพอคือเขามาหานี่
ก็เพื่อนก็ออกมาเมื่อละ
คือสิบ่ได้ไปง่ายนะทุกคนเนาะ
เบิ่งทางการ
เออมันมากินกันทำไม
ประมาณจักปีมานี่ไป
จาก
2 ปี
แต่เราไปนะไปอยู่แล้วต้องถึงบันได
เพราะว่าพากันไปตลาดแล้วพี่น้องคนของขึ้นรถเจอจนเมื่อย
เป็นขับรถเมล์
มันยังมันยา
เอาแบ่ เออแบ่ยัง
พี่น้องบอกว่าอย่างโควิดบ่ตลาดเขาตรวจโควิดแล้วทุกคนมันไม่โควิดอีกอย่างหนึงก็
ตรวจจน หูดังบาด
แห่ในชุมเฮานี่แหละ
บ่ยาก
อยู่กรุงเทพหอนอยู่
ห่อน
แต่อารมณ์นี้
อยู่บ่ได้
หอนจนไหม
บ่ชุมเฮาไปแล้วเขาแห่บุญ
เห็นอะไรจ้ะ
อบมันเอานอนได้เลยกังเวน
แต่ชุมเฮานี่
เป็นลังกาอยู่นะแม่เนาะ
เขาเคยอยู่กรุงเทพนะตอนเขานอนอยู่กีดนะถ้าผมเนาะเอาน้ำแข็งใส่ถังแล้วก็เอาผาไปจุ่มแล้วก็นอนยังก็เว้น
เอา ผ้าเปียกจุบเนาะจะให้แล้วก็มาบีบไปเฮ็ด
แบบว่ามันเป็นวันหยุดแล้วแบบมันอยู่ในห้องนะบ่ฮู้สิอยู่ไส
มันห่อนนะฮะ
มันเข่าแล้วนะมันอยากยังก็ได้
กินก่อนหมูอิ่มก่อนหมู นั่งท้องอีเหล่
แน่นอนว่าอิ่มไปให้
ล้างแกะก่อน
โอ้ยกรุงเทพมันห่อนบ่มีลม
เด้อ
สายไหมน่ะอยู่แต่น้อยจนใหญ่
แต่ไม้น่ะ
ครอบครัว อันมีอยู่ไม่กินเท่าซุมื้อนี่ก็ย้อนเฮ็ดงานอยู่สายไหมนี่เว้าอีหลีทุกคนเว้าจากใจเลยเป็นหลักเป็นแหล่งคือเจ้าแม่เจ้าเจ้าขาวว่าแหละ
เป็นรักเป็นแรงจะพออยู่ได้ ก็อยู่ถึงอยู่ในใจไม้
จักปีบ่
ปี 10 กว่าปีบ่
ฮอนซาว
10 กว่าปี
เศร้าบ่
แต่อีนางเกิด
20กว่าปี
แต่พันเกิด
ฮะแต่อีนางเกิด
แต่พันเกิด
เออ
แม่เจ้าขาวตั้งแต่เจ้าขาวบ่ได้เกิด
อัน 53 ปีละ
13 ปีแล้ว แต่ว่าเฮาไปนำหลังแม่นบ่
บอกที่ เอาไอ้นางได้4 เดือนแล้วก็ไป
เออ
คิดเบิ่ง
เฮาไปกรุงเทพตอนนี้แต่อีนางได้4 เดือนเดือนตอนไหน
เจอตอนทำไปร้านอ้วนชุดนี้นั่น
เออป๊า จนลงจนลืม เฮาไปตั้งแต่เฮาไปแต่กี้เฮาไปนำเจ้าแล้วเฮาอยู่จักปีเท่าปุ
เอาไปให้ไปอีก ตอนนั้นนะ
16ประมาณ13แม่นบ่
13บ่จ๊ะ 13หรือ14
เริ่มบ่
ประมาณนี้นะ
ปาดหลานไปกรุงเทพแต่อายุ13 14 ปีประมาณ 13หา 14
ขนาดเข้าไปก็ยังอายุ13 14แล้วเนาะ
คือกันซ้ำกันเลย
ซ้ำกัน
อันนี้ไป 13 14
ไปน่ะไปใหญ่อยู่พุ่นแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเป็นอยู่พุ่นไปแบบเอาง่ายๆคือเขาเอิ้นหยังก่อน
ที่จะไปปล่อยพึกอยู่
ไปปล่อยฝึกอยู่พุ่น
เด้นี่นี่
ไปฝึกอยู่พุ่นแบบที่ว่าเก่ง
นี่นี่นี่ไปนะมา
ยังบ่ได้ไปแต่ผู้เดียวนี่บ่ได้ไปกรุงเทพแต่แปรน่ะหาแล้ว
จะไปยังบ่ได้ไป
บ่เคยไปยักเถื่อ
ไปเบิดเลย
นะโม
บ่เคยไปยักเถื่อ
ไปบ่เคยไปเลยเนาะ
ไปเบิ่งบ่เคยไปเถื่อ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปฝึกให้ตัวเองแบบขยันแบบเท่าที่ซุมื้อเว้าเป็นแบบลำๆก็ย้อนไปอยู่พุ่นแหละพี่น้องจังได๋แบบเป็นแบบนี้นะ เก่งไปฝึกตัวเองเรียนเพราะว่าบ่ได้เรียนปานใดครอบครัวมันก็แบบว่า จักสิว่าจั่งใดขาดๆเขินๆเนาะ
มันจะมีหยังสติ
ใส่เงินเนาะมันจะขายเสื้อนะโมพามีใคร
ทุกคน แบบไปอยู่พุ่นแล้วก็แบบจั่งใดว่า
จับมือเจ้าของ แม่นบ่
ดีขึ้นเท่าซุมื้อนี้พี่น้อง
อย่าหลินเลย
แล้วก็มาเฮ็ดช่อง YouTube นี่
ส่วนว่า ท่านยังว่าเพิ่งมันเห็นอะไรตายแท้ๆแต่ว่า
ยังบ่ดอก
มีแต่ว่า ส่วนกูปวดแขนจักนาทีเหรอ
หาน่าจะหยำลิ้นตัวเอง
โอเคแล้วทุกคนหลังจากที่ มื้อวานนี้เราไปกินแกงหน่อไม้มาเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาแกะกล่องของฝากมื้อวานนี้พาทีมงานสาวๆมาแต่ไทยนะไปอันตลาดเพื่อสิไปเอาของฝากที่ว่า อ้ายอยู่ฝั่งไทยเพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องที่เพิ่นส่งกอหน่อไม้มาให้เราแล้วบัดนี้เพิ่นส่ง อันนี้จักสิเป็นหยังล่ะบ่แน่ใจคือกันเบิ่งก่อน บ่เอามีดบาดดอกใจร้อน <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นทุกคนว่ามันสิเป็นหยัง เคอรี่ข้างในแล้วนี่ ป๊าด เห็นแล้ว เกือบเน่า <laughs> จะเป็นเหือ แถมแถมแถม นี่ทุกคน ป๊าดหลายอีหลีหรอ เบิ่ง ป๊าด จักแม่นจักมื้อได้แล้วบ่จักอาทิตย์หนึ่ง นี่ทุกคน มันใหญ่เลยบ่แม่นของกินนะบ่แม่นขนมนะทุกคน อันนี้ก็บ่แม่นหวานอีกแล้วก็บ่แม่นหัวกระชายมันคือดอกกระเจียว เอ้ยหัวดอกกระเจียวนี่นะ เราส่งมาให้เราแต่โดนแล้วทุกคนแต่ว่าของมันค้างก็เลยหากะฮอดเด้ เราบ่ฮู้ว่าพันธุ์อิหยังเนาะ เราว่าอยากซื้อให้เราแต่ปีกายนี่พู้นแต่ว่ามันเบิดยามฝนนะเราก็เลยบ่ได้ส่งมาเด้นี่อันนี้สิเป็นหัวดอกกระเจียวเราบอกให้เราเตรียมพื้นที่ไว้ปลูก อันนี้มันสิเป็นรากหน่อน้อยๆมันออกมาแล้วเด้ คือเราอะคิดว่าสิปลูกพร้อมกอไผ่เลยกอไผ่เรากำลังแบบปะไว้มันกำลังออกรากหั้นนะ <laughs> หลายก็หลายอีหลีเนาะ บัดปลูกแล้วมันออกมันสิบ่เต็มป่าบ่นี่หวานหุ่งเลยนี่นะแต่เราว่าสิบ่ปลูกบ่อนอื่นสิปลูกในหนองคือเก่าบ่อนที่ว่ามันว่างดินอันข้างๆอันบ่อนที่เราปลูกกกไม้เดะถ้าเราไปปลูกบ่อนอื่นถ้ามันออกดอกแล้วเราสิเก็บเอาหั้นนะเราสิปลูกแบบว่า ในสวนเราคือเก่าทุกคนมันบ่ได้ตายนะมีรากเบิดเลยให้เบิ่งใกล้ๆนี่ เด้นี่นี่คือเขาเจ้าตัดเอาดอกมันแล้วเนาะมันสิเป็นดอกกระเจียวเนาะทุกคนแต่บ่รู้ว่าพันธุ์หยังแล้วก็บ่รู้ว่าเบิดนี้แล้วเท่าใดเนาะ เราอะคิดว่ามันคือสิบ่ปลูกยากดอกเพราะว่าพวกนี้มันสิเป็นแบบของธรรมชาติหั้นนะ แต่ว่าอยู่ไทยเราคิดว่าน่าสิมีพันธุ์แบบแซ่บบ่แซ่บเนาะเราเห็นใน YouTube ดอกไปเบิ่งวิธีปลูกแล้ว ดีใจดีนะทุกคน เราสิลงมือปลูกมื้อใดก็ได้นี่นะบ่ยากดอก มันบ่ยากคือกอไผ่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นรากเบิดแล้วนี่ อย่าคือหัวหวานเนาะคล้ายๆหวานเลย อันนั้นเป็นพันธุ์หวานเนาะเดี๋ยวนี้ดอกมันนี่ขึ้นมาน้อยๆหนึ่งเขาเจ้าแบบขุดเอาหัวมันเลย ดอกกระเจียวนี่นะมันข้อดีก็คือมันมีหัวเนาะทุกคนเวลาเราขุดเอาดอกมันหรือว่าสับเอาดอกมันสิบ่เบิดเดะนี่หัวมันยังยังอยู่ปีหน้ามันก็เกิดมาใหม่อีกมันบ่ดับง่ายจั่งใดก็ขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นส่งมาให้เนาะทุกคนส่งกอไผ่แล้วก็ส่งดอกกระเจียว แม่ขอกระโขกมาเบิ่งแม่ <laughs> แม่หัวกะโขกกินได้นะแม่ ต้มหวาน อีหยังเจ้าวะ
หัวกะโขกคือดอกกระเจียว
ดมมึงดู
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
มาปลูกไว้
เออ เอามาปลูก อันนี้นะเขาเอาไปเฮ็ดอันนั้นเว้ยพี่น้อง อีแม่เราบ่จักละงง อันนี้นะเฮาเห็นแต่ก่อนบ้าน แถวบ้านเฮานะ เขาขุดไปเฮ็ดข้าวปาด แล้วมันดับ <laughs> ไปกินหลายๆ ได้ มันเขาขุดไปเฮ็ดข้าวปาด แต่มันก็บ่ได้ดับ มันยังอยู่แถวคันแทนา พี่น้องบอกว่า สาวรัฐคือบ่ขุดไปปลูกอันหัวดอกกระเจียวตามคันแทนาเขานะ แต่บ่กล้าขุดไปดอก เพราะว่ามันเป็นนาคนอื่น บ่แม่นนาเฮา แต่ว่าเขาเจ้าให้หานั่นก็ดีที่สุดแล้วทุกคน คันขุดไปนั่นล่ะคิดว่ามันดับหั้นนะ ก็เลยแบบเอาไว้หาแบบปีหน้าไปเรื่อยๆ ถ้าเราขุดเอาหัวมัน มันสิบ่มีอีกนะ ปล่อยมันเป็นธรรมชาติเนาะ นี่เฮาสิปลูกตอนนี้ทุกคน นี่ส่ำนี้ก็เหลือกินแล้วค่ะ มันติดนี่ แต่เฮาคิดว่าติดแน่นอนนะ เพราะว่ามันน่าสิบ่ปลูกยากดอก ละคิดว่าหัวดอกกระเจียวนะ คิดว่าแบบขุดๆๆ แล้วก็หาเอาขี้ฝุ่นลง ขี้งัวลง หรือว่าจั่งใดวะทุกคน จั่งใดก็แนะนำวิธีปลูกแน่เนาะ <laughs> สิบอกแบบเอิ้นหยังก็เกษตร หยังวะ เกษตรกรบ่ เขาเอิ้นหยังเกาะ เกษตรกร เออ เกษตรกรเนาะ คือแบบว่าทำอิฐเฮาก็ถามว่ามักบ่ แอะ หลง <laughs> ถามว่ามักบ่ คือทำอิฐนะเฮาก็บ่ได้มักนะทุกคน เฮาบ่เคยเฮ็ดซ้ำ เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่บ่เคยปลูก บัดพอมาลุง เอ้ย มาลุงว่าซั่น มาลองปลูก เฮาได้เฮ็ดแบบ ได้ลองเฮ็ดในสิ่งที่ว่าเฮาบ่เคยเฮ็ด พอเฮ็ดแล้วมันเห็นมันต้นไม้มันงอกมันงามขึ้นนะพี่น้อง รู้สึกว่ามันดีใจแล้วเฮาก็มีความสุขเนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ถามว่ามักบ่ ตอนนี้มักเนาะทุกคน แต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาต้องมีเวลาให้เพิ่นนำ คล้ายๆ แบบ อยากคือแบบส่วนหนึ่งของครอบครัวเฮาเลยต้นไม้นะ คืออย่างนี้ล่ะ ค่ำมาก็ฟ้าวเอาไปหดเลย ฝนบ่ได้ตก คันฝนบ่ตกแล้วเฮาบ่หดมัน มันก็ตาย ตาย ตาย หย่อลง หย่อลง แต่ว่าความสุขของเฮาก็คือเห็นต้นไม้เฮางาม งามขึ้นหั้นนะ โดยเฉพาะต้นทุเรียน แล้วก็หลายๆ อย่างนี่แหละที่เฮาปลูกเนาะ ที่เฮาปลูกก็สิมีหลายอย่างพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้กินหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ก็สิเอาต้นดอกกระเจียวไปไว้อยู่หนองก่อน เพราะว่ามันหลายแฮง แดดมันร้อนมันอ้าว แต่ว่ามันบ่ตายเนาะ เนี่ยทุกคน กอไผ่อัปเดตหลังจากมื้อนั้นที่ว่ารัฐถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ที่คอมเมนต์บอก แล้วก็แนะนำเฮาเนาะ ว่าเฮาอะนะ ตอนทำอิฐเฮาไปแช่ไว้ในน้ำ บัดนี้เฮาขึ้นมาซำไว้ มันติดเบิดเลยเด้นี่ แหนงมันออกเบิดแล้วนี่ แถวนั้นมัน อ้ายเพิ่นบอกว่าให้รัฐนะตัดกิ่งมันออกเนาะ ให้มันติดง่าย เรามาเบิ่งแล้วรัฐเห็นแหนงมัน เราบ่กล้าตัดออก <laughs> คิดว่าตัดเอาไปปลูกจั่งสิตัดออกก็ได้ มันติดแล้วเนี่ยทุกคน ละหดอยู่ทุกมื้อเนาะ เนี่ยต้นไม้แถวนี้มีแต่เป็นต้นไม้มาแต่ฝั่งไทยหมดเลย มีพี่น้องฝั่งไทยนะส่งมาให้ปลูกเบิดทุกอย่างเลยทุกคน จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆ เนาะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนแหละที่ว่าบ่ได้ส่งให้กับผู้ที่ส่งให้ ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ เนาะ ที่ว่าแนะนำเฮา จนแบบตั้งแต่เฮาปลูกทำอิฐจนแบบมันใหญ่เบิดนะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบมันใหญ่เบิดแล้ว แล้วก็ดูแลเท่าที่ดูแลได้เนาะทุกคน ก็บ่ได้เต็มที่ปานใดเนาะ แต่ว่าบางต้นก็ตาย บางต้นก็ติดนั่นแหละ เฮาก็ดีใจเนาะ ถ้าเบิ่งพู้นแหละ บัดผลผลิตมันจั่งสิเป็นหมาก หรือสิเป็นดอก หรือสิเป็นใบหยังเฮาก็บ่ฮู้กันเนาะ คือแบบประสบการณ์เฮาครั้งแรกที่ว่าเฮาเคยปลูกต้นไม้หลายเด้ทุกคน เฮาปลูกนะ เฮายังแบบว่าหลาย เพราะว่าเฮาบ่เคยปลูกจักเทื่อ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ครั้งทำอิฐนั่นแหละ <laughs> แล้วก็บ่ฮู้ว่าผลผลิตมันสิออกมาแนวใดคนไปแล้วเด้อขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมไปแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปเลาะป่าก่อนบ๊ายบายขอบคุณทุกคำแนะนำเนาะมีหยังก็แนะนำมาได้เด้อทุกคน เพราะว่าพี่น้องทุกคนที่ว่าปลูกก่อนเฮานะอาจสิรู้หลายกว่าเฮาเนาะแต่ว่าเฮาเนี่ยก็เคยปลูก แต่ก่อนเนาะก็เคยแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้ปลูกต้นไม้ต้นตอกอิหยังหลายบัดนี้ป้าต้นตอกว่าซั่น <laughs> ไปแล้วเว้าหลายยายห่าง